สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็ หว่านข้าวกันนะคะ พี่น้อง หว่านข้าวหว่านข้าว วันนี้เราจ้างเขาหว่าน เมื่อวานเราหว่านเอง วันนี้จ้างเขาหว่านนะคะ หว่านข้าวพ่นข้าว ใช้เครื่องพ่นเลย บรรยากาศ การหว่านข้าวพ่นข้าว นี่ก็รถ มาเยอะ
มันกินเขายังไงไวๆให้มันบ่กิน
บ่รู้แล้ว
มันบ่กินดอก ตัวว่าหน้าเขานิดเดียวนั่นบ่
ไหน เข้าไปหวานเสร็จแล้ว
นั่นแล้ว
เออ
โอ้หวานกินแล้วกินเขาแล้ว
ก็บ่รู้แหละเดี๋ยวกินข้าวกินไปก็ว่าอย่างนี้นะ เองว่าเออ เขาบอกกินข้าวก่อนยังกินไปเขาว่าอย่างนี้นะ หว่านข้าวฤดูกาลหว่านข้าว ของเองเดี๋ยวจักหนาเพิ่งได้นาเดียวนี่
ไปเร็ว เดี๋ยวสองหนา ว่าตรงน้องบ่ต้อง หวานลงไปได้เขาเลยอัน หวานลงออกเรื่องกินเลย
บ่รู้
พอไป มาที่คนไทยเอาก็เสีย
ก็บ่รู้
เอาเม็ดเนี่ย
มาต่อ เราเลยมาจอดรถกันทางเลยนะ
ยังว่าคอยว่าจะเข้าไปลงไปไปเราได้ยังลงมาจอดนี่เอ้ยนั่นเราก็ไว้จุดมาในใจอยู่แล้วว่า เดี๋ยวไว้จุดลงมานี่พออยู่ได้ขับรถกับเขา
เจ้าก็เตรียมเขาไปให้เขาเถอะเหอะ มันสมควรเตรียมเขาไปให้เขาเด็ดพอใหญ่ชมมาจอดรถขวางทาง
เออจอดไว้นั่นแหละ
แบกไป บนนั้นเจ้าก็ถอยรถพอใหญ่ชมออกมา บนนั้นก็เอาขึ้นรถพอใหญ่ชมไป ไอ้เขาพ่นแล้วเหรอ พ่นแล้วเหรอ แล้วเราก็หมดปุ๋ยเดียว
ปุ๋ยนี่อันหนึ่งปุ๋ยนี่อันหนึ่ง
โอ้ยมันบ่แม่นเด้อเฒ่ามันบางโพดเด้อนะ
หวานพอดีละ
โอ้ย
ก็ขอหวานมันยังไง มันบ่เห็นไอ้ปุ๋ยมันเก็บไป30ปุ๋ยมันหมด25ปุ๋ย
รอนกันโยนแล้วนะ ว่ามันจะดื้อ หลวงเอาไปก่อน เดี๋ยวไปใส่อีก
ไอ้ลุงชมถอยลงมานี่ถอยลงไว้มานี่เอาหน้าตั้งไว้นี่
เฮ้ยเอาไปหันเตี้ย ถอยลงไปถอยลงไป
ของเขาสตาร์ททีเดียวคือติด <laughs> เขาเจ้าของสตาร์ท
รถไปได้เนาะรถเองมัน ไปได้เพิ่น เอามาไอ้ยาวไปหลุดเด้ อย่าอยู่ ไปไหนผมไปอย่า
บรรยากาศการหว่านข้าว
ไหลลง คือไปเช่นนั้นเขาเนี่ยผม
ไอ้เก็บมดแคบปุ๋ยกว่า2ปุ๋ยหนึ่งเนี่ย
แล้วเขา
บรรยากาศการหว่านข้าว ทั้งจ้าง ทั้งหว่านเอง ทั้งจ้าง หว่านเองเหนื่อยก็เลยไป <laughs> ตามจ้างเขา เขาหว่านอยู่นาข้างๆพอดี ถามเขาว่า มีคิวต่อไปไหมเขาบอกไม่มีก็เลยให้เขามาหว่านให้อีกรอบ นา10 ไร่หว่านเองไม่ไหวทางโน้นอีก6 ไร่16 ไร่ เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าฝนตก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ